I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนั้นก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมกิเลนนะครับทุกคนนะก็จะมาจัดกิเลนแบบ เต็มคาราเบลอ่ะวันนี้ก็พาทุนมาหนาๆเลยนะครับทุกคนนะอ่ะโอเคไปเบิ่งกันเลย ก็นะครับ วันนี้ผมก็ปาทุนมา 6,780 นะครับนะก็ มาต่อยอดนะครับจากเกม Lucky Neko เมื่อกี้นะผมก็เล่น Lucky Neko มานะครับนะแล้วก็มาต่อเกมนี้เลยนะครับทุกคนนะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับผม 6,780 นะครับอ่ะมา ก็ได้จากเกม Lucky Neko มานิดหน่อยนะครับไม่พูดเยอะใครยังไม่ได้ไปดูก็ฝากไปดูด้วยเมื่อกี้เลยนะครับ Lucky Neko นะ ก่อนหน้านี้นะลงคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ Lucky Neko นะครับไปดูกันได้ อ่ะมา ผมจะมาซื้อเกม อะไรวะเนี่ย คิเลน ติดลิ้นปอบมึงเอ้ย ไม้เดียวโดดๆไปเลยนะครับวัดไปเลย 3,750 เอากำไรจากเกม Lucky Neko มาซื้อนะทุกคนนะ ได้ประมาณ 4,000 เมื่อกี้ สวยงามไปดิ โอ้ยถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยนะทุกคนนะ ก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้นะฟังเสียงระฆังก่อน ฮิฮิเป็นไง ซื้อระฆังมาใหม่เว้ย99 99เนี่ยกายาวต่อกระซิบได้นะเฮ้ยเฮ้ย โดนกูโดนบินอีกบักปอบหาคู่กายของอีก <laughs> เกินไปวะนะ อันนี้ไหลสวยอุ้ยคูณ10แล้วแป๊บเดียวเองนะ <coughs> เฮ้ย มาดิ ไม้แรกแต่ก็ได้นะเฮ้ยมาดิหุ้ย เต็มกาลาเบลครับผม นี่ ไม่ต้องถามว่ากดใครมา ถามว่าเมื่อคืน กูเสียเท่าไหร่ ดีกว่านะครับถ้ามันมาอย่างนี้นะ โอ้โหสุดจัดนะครับ PG เว้ย top form แรงโอ้โหจริงๆ PG แม่งฟอร์มมาแรงมากเลยนะทุกคนนะ อ่ะโอเคไปดูกันต่อ โอ้โหคูณ22อ่ะมีต่อแน่นะครับเฮ้ยหมื่นในกำมือแน่นอนนะครับนะ เอา ตัวแถมมาหน่อยเออ แถมบ้างแถมบ้างนี่เป็นไงล่ะเป็นเจมาลูกช่องสอง เอาที่ เต็มคาราเบลนะครับผม <coughs> โอ้โห คือกะว่าจะซื้อไม้เดียวด้วยนะเนี่ย <coughs> พูดเยอะจนเจ็บคอเลยเป็นไง 3,190 อีก4หมุนนะครับ อย่าลืมนะถ้าไม่ว่าหมดนะ แต่ส่วนมากแม่ง PG ชอบเหลี่ยม แต่ก็ไม่แน่นะครับ โอ้โหดูดิ น่าจะเป็นอะไรเขาเรียกตัวอะไรวะน่ะเหรียญอะไรอ่ะสีทองทองอ่ะ ทองแดง ฟังให้จบนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยเด้อ โอ้ยพอแล้วนะครับผมพอแล้วพอแล้วสงสารแล้ว นี่เอมาช่องหนึ่งขอละ โอ้ยมึงตาเอมาช่องหนึ่งนะ มีหมื่นลูกนี้จริงๆคูณ40กว่า <laughs> มีหมื่นจริงๆนะครับ ถ้าเอลงช่องหนึ่งยังไงก็มีหมื่น ต่ำๆอ่ะ โอเคขออนุญาตก็หยุดไปเลยนะครับ เท่าไหร่วะ 5,200 โอ้ย ของแซ่บมาแล้วน้องจ๋า <coughs> โอเคนะครับก็ถือว่า จบได้สวยมากนะครับซื้อไป 3,750 จบมา 20,000 เบิร์สกัมสีวาวนะครับนะ ก็ถือว่า แก้วอะเต็มระบบอะอ่ะโอเคไม่อยู่แล้วไปถอนก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผมกระทืบไลค์ด้วย บ๊ายบาย